สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านดิฉันภัทรยาพรวงโชคภัทรพลนะคะชื่อเล่นชื่อปูเป้นะคะวันนี้เราก็ได้เจอปาฏิหาริย์แห่งชีวิตอีกครั้งหนึ่งแล้วซึ่งผู้ป่วยท่านนี้นะคะท่านเป็นตำรวจ ค่ะเป็นรองบังคับการตำรวจนะคะ
เป็นรองผู้บังคับ
ยศยศพันตำรวจเอกกอบกิจนะคะกิจการุณราชนะคะซึ่งท่านป่วยเป็นหลายโรคมากเลยเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งตับซึ่งในส่วนมะเร็งตับเนี่ยท่านได้ตรวจชิ้นได้ตัด ได้ตัดชิ้นเนื้อไปเรียบร้อยแล้วค่ะผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อสามปีที่แล้วแต่อาการที่ที่ท่านเป็นอยู่ณวันนี้ซึ่งมีอาการแขนขาอ่อนแรงค่ะแล้วก็ท่านเริ่มเดินเดินไม่ได้เป็นมา
สี่เดือน
คือคือไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะเป็นไขมันอุดตันในหลอดเลือดที่สมองอะค่ะเส้นเลือดในสมองตีบซีกซ้ายนะคะท่านท่านเดินไม่ได้ค่ะก็ตรงนี้เราก็จะมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นไปพร้อมๆกันกับเราเลยนะคะว่าถ้ามาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆของเราก็คือตัวนี้ค่ะตัวเซนสตามิโนนะคะโสมร้อยปีจากประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็ตัวเซนโปโลตัวนี้นะคะค่ะท่านผู้ชมทางบ้านก็พบกับท่านได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะที่ที่มาในวันนี้
แขนขาอ่อนแรงเดินไม่ค่อยได้ต้องใช้ไม้เท้าเดิน
แขนขาอ่อนแรงแล้วก็เดิน
เดินเดินต้องใช้ไม้เท้า
คือ
สามขาเดิน
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
จุดเดินได้
อืม อาการอาการตอนแรกที่ที่จะเป็นนี่มันเป็นยังไงก่อนหมายถึง
อยู่ๆก็แขนขาอ่อนแรงเลย
ตื่นขึ้นมาก็แขนขาอ่อนแรงก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่ ไป ไปทำบุญ แล้วพอทำบุญเสร็จก็แขนขาอ่อนแรง
แพทย์วินิจฉัยว่าท่านเป็นอะไรคะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อซี
ทำให้ แขนขวาทางด้านแขนขาทางด้านขวาอ่อนแรงเป็นด้านซ้าย
อืมแสดงว่าแสดงว่าเป็นด้านซ้ายค่ะ อืมก็เป็นเป็นมาระยะระยะที่เป็นมา
สี่เดือนพอดี
สี่เดือนสี่เดือนเต็มเต็มแล้วนะคะที่ท่านเป็นมา
ครับ
ค่ะตอนมาเนี่ยตอนมาเนี่ยแขนแขนเนี่ยยกขึ้นได้แค่ไหน
ไม่ด้านนี้
แขนข้างนี้
แขนข้างขวา
ยกยกไม่ค่อยได้ขึ้นใช่ไหมคะ
ฮะยกไม่ค่อยได้
อ่าแล้วแล้วแล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้ลองยก
ตอนนี้ก็ยกได้
ตอนนี้ยกขึ้นได้เยอะแล้วปกติยกไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะอ่าเนี่ย
ไม่ได้ เดินต้องใช้ไม้เท้า
อ่า
ตะกี้เดินไม่ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะพอหลังจากที่ท่านทานสตามิโนกับเซนโปโลไปแล้วนะคะก็ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองเหยียด เหยียดขึ้นสุดๆเห็นไหมปกติไม่อย่างนี้ไหมได้ได้อย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ คือท่านรองอะค่ะ จะเป็นเส้นเลือดสมองตีบซีกซ้ายทีนี้ก็เป็นมาสี่เดือนแล้วค่ะ
จ้ะ
อาการซีกขวาจะอ่อนแรงค่ะ เดินไม่ได้มาประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ แล้วทีนี้ อยู่บ้านเนี่ยจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าตลอดค่ะ
จ้ะ
ก็มีคนแนะนำมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ทดลองดูค่ะ ปรากฏว่า
ทานไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ทานไปแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
เดินเดินได้ดีขึ้นยก
อ่าจ้ะ
เดินมีอาการเดินดีขึ้นโดยที่ไม่
แขนได้
ดีขึ้นดีขึ้น
ต้องใช้ไม้เท้า
ยกแขนยกแขนได้
จ้ะ จากจากที่ก่อนหน้านี้ใช้ไม้เท้านะคะแล้วก็ยกยกแขนขึ้นได้ไม่เยอะ
ขึ้นไม่ได้
แต่ตอนนี้ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วเวลาที่ท่านเดินนะคะค่ะจากที่ทานสตามิโนแล้วก็เซนปาโรไป
ค่ะ
แค่ไม่ถึง
ชั่วโมงเดียว
ไม่ถึงชั่วโมงไม่ถึงเกือบไม่ถึงชั่วโมงค่ะ
ประมาณชั่วโมง
ตรงนี้ก็ยกยกแขนอีกออกกำลังกาย
ค่ะ
<laughs> เออเห็นไหม ตรงนี้นะคะ อีกไม่นานอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเดินได้เป็นปกติเพราะว่าแค่แค่กินแค่ แค่สองครั้ง
ค่ะ
อืมตอนแรกแปดแปดช้อนแปดเม็ดนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาสี่เม็ดสี่ช้อนสี่เม็ดในที่นี้ก็คือเซนโปโลสี่เม็ดอืมสตามิโน่สี่ช้อนแต่แต่เดิมแต่ครั้งแรกที่ทานของเคสที่เป็นอัมพฤกษ์นะคะก็จะเราจะมีหลักในการทานก็คือครั้งแรกที่ทานก็คือจะต้องทานตัวตัวเซนโปโลเนี่ยแปดเม็ดก่อนแล้วก็ตามด้วยสตามิโน่แปดช้อนตัวนี้มันจะไปช่วยล้างไขมันที่อุดตันในหลอดเลือดโดยตรงเลยตัวนี้ไปเจาะจงตรงนั้นเลยค่ะถ้าใครเป็นพวกไขมันความดันเบาหวานอะไรเงี้ยตัวเนี้ย คือในเคสของของที่เซเน็ตเวิร์กอ่ะยี่สิบสามสิบเคสได้แล้วที่เป็นแบบนี้
อืม
ประทับใจดีใจมากไหมคะว่าเฮ้ยเรามาเจอสินค้าที่ดีๆค่ะ
ก็ดีใจฮะที่มันเจอสินค้าตัวนี้
ค่ะ
ทำให้ ทานครั้งแรกก็มีความรู้สึกว่าเดินและแขนขามีแรง
จ้ะ
แต่คิดว่าเร็วๆนี้คงจะหายครับ
ค่ะ แล้วแล้วอยากฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะแบบแบบคือเป็นเหมือนการวิทยาทาน
ครับ ก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะถ้าท่านป่วยเป็นโรคแบบผมนี่ ลองดูนะครับลองมาดู และจะเห็นผล เพราะผม เห็นเห็นผลมาแล้วก็เลยเชื่อว่าคงจะหายในเร็วนี้ครับ
ดีใจไหมคะที่ได้มาเจอสินค้าดีๆ
ก็จะได้
จ้ะ
เบาภาระ ที่ต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ถ้า ถ้าท่านหา ถ้าท่านอาการเป็นปกติเนี่ยเราก็เหมือนเป็นวิทยาทานเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ สมุนไพรตัวนี้ใช้แล้วดีมากค่ะ เชื่อได้เลยค่ะ เพราะ เห็นมากับตาคือสามีค่ะ อาการดีขึ้นจริงๆ
ก็ดีใจเนาะเพราะว่าเนาะ
ค่ะดีใจมากค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละ ที่ทาน เซนโปโล
ชั่วโมงเดียว
สตามิโน
ชั่วโมงเดียว
แล้ว เดิน ภายในหนึ่งชั่วโมงให้ท่านชม นี่แหละเป็นของจริงครับเป็นผู้ป่วยเอง นะฮะ มาบอกกับท่านผู้ชมเองว่าทานแล้วเป็นอย่างนี้จริงครับนี่กำลังเดินกลับบ้านนะครับท่าน ครับท่านผู้ชมลองดูครับ ตอนมาถือไม้เท้าเดินขยเยก
ตอนมานี่เดินแทบแย่เลยตอนมาเดินแทบไม่ได้เลยครับ
และตอนนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเดินได้สบาย
ก็ยังไม่สักดีแต่ว่าดีกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ครับ ก็เรียกว่า ก็ดีกว่าเก่าเยอะ